วัดป่าอรัญญคามเป็นวัดที่หลวงปู่ได้สร้างขึ้นไว้เป็นที่ปฏิบัติธรรมเพราะเป็นที่สัปปายะ ผู้อยู่ก็สบาย ผู้มาก็สบายไปง่ายมาง่ายห่างจากหมู่บ้านมหาชัยเพียง3 กิโลเมตร วัดป่าแห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของญาติโยม และในวันขึ้น10 ค่ำเดือน 2ของทุกปี หลวงปู่ได้จัดให้มีการปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นเวลา15 วัน เพื่อให้พระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาผู้ใฝ่ในธรรมทั้งหลายทั้งใกล้และไกล ได้เข้าฝึกหัดรับการอบรมธรรมเพื่อความเข้าใจในธรรมะ และนี่คือเหตุผลที่หลวงปู่ได้สร้างวัดป่าแห่งนี้ขึ้นมา วัดส้างพระอินทร์เป็นวัดที่ประดิษฐานพระพุทธการุณที่หลวงปู่พร้อมกับข้าราชการทุกหน่วยงานพ่อค้าประชาชนทุกสารทิศ ร่วมกันสร้างเทิดพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาสที่ทรงครองสิริราชสมบัติครบ50 ปี วัดส้างพระอินทร์แห่งนี้เมื่อครั้งหลวงปู่ยังเป็นสามเณรได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นประจำปัจจุบันเมื่อหลวงปู่ว่างเว้นจากภารกิจ ท่านจะมาจำพรรษาที่วัดนี้เป็นประจำอยู่เสมอ และภายในบริเวณวัดสร้างพระอินทร์จะมีบ่อน้ำอันศักดิ์สิทธิ์อยู่2 แห่งคือบ่อเงินบ่อทอง และอยู่ไม่ไกลจากกุฏิหลวงปู่ และเดินลงเขาไปไม่ไกลนักจะพบกับบ่อน้ำพระอินทร์ที่ชาวบ้านว่าเป็นบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ถัดจากบ่อน้ำพระอินทร์เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระธาตุที่บรรจุอัฐิพระอรหันต์ชื่อวังคีสเถระ พระอัฐิเป็นอัฐิหน้าผากนำมาจากอินเดีย ปู่คำพันธ์โคสปัญโยเป็นพระเถระที่ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมอันสูงยิ่งในจิตใจ เป็นพระนักเทศน์นักปฏิบัติมีปฏิปทาน่าเลื่อมใส มีความเอื้อเฟื้อเสียสละทั้งวัตถุและวิชาความรู้ที่ท่านมีอยู่เกือบทั้งหมดให้แก่ศิษยานุศิษย์ ท่านเป็นพระในลักษณะที่ว่า โอบอ้อมอารีวจีไพเราะสงเคราะห์ประชาชนเสมอต้นเสมอปลาย คุณธรรมดังกล่าวนี้มีพร้อมมูลบริบูรณ์ในตัวของหลวงปู่ ท่านจึงเข้าไปนั่งในหัวใจของทุกคน ทั้งพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาข้าราชการ พ่อค้าประชาชน คุณงามความดีที่หลวงปู่ได้กระทำอย่างต่อเนื่องนั้นนับได้ว่าหลวงปู่คำพันธ์โคสปัญโย เป็นพระสงฆ์สาวกของพระพุทธองค์ที่ควรสรรเสริญกราบไหว้บูชาอย่างแท้จริง